สวัสดีครับ ผมครูเปาจาก Klavier Chateau วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนิ้วไวของเปียโนเพื่อนำไปทำ Challenge POPCAT กัน และนี่คือผลที่ได้เมื่อนำเทคนิคนี้ไปใช้ เทคนิคสำคัญในการทำ Challenge นี้นะครับคือ 1. นิ้วต้องไว 2. ต้องสามารถทำได้ต่อเนื่องในระยะเวลาที่นานๆ งั้นพร้อมแล้วไปดูเลยครับ เทคนิคแรกนะครับ เราสามารถใช้นิ้วได้ทั้ง 10 นิ้วเลยในการทำ challenge นี้ แต่ผมแนะนำนะครับให้ตัดนิ้ว 1 ออกคือนิ้วโป้ง เนื่องจากว่านิ้ว1นะครับอยู่ใน motion ที่มันเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณกดไปที่ touch screen เล็บจะโดน touch screen แทนทำให้กดไม่ติด เพราะฉะนั้นนิ้วที่เราสามารถทำได้คือนิ้ว 2 3 4 5 นั่นเอง 2. นิ้วควรขยับเป็น pattern ยกตัวอย่างเช่น เราจะให้ pattern ในการกดคือ 2 3 4 5 5 4 3 2 เรานิ้วของเราควรขยับไปใน pattern ที่เรียงแบบนี้ อย่าเกิดการแซงคิว แซงคิวในที่นี้คือ สมมุติเรากด 2 3 4 5 4 3 2 บางครั้งนิ้ว 3 เราแอบไวกว่านิ้ว 4 ทำให้เหมือนลัดคิวมากด 3 สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรากดก่อนเวลานิ้วจะชนกันทำให้มือเราล้มได้ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่าเราต้องกดเป็น pattern 2 3 4 5 4 3 2 3 4 5 4 3 2 แบบนี้ และพอเราชินค่อยๆ เร่ง speed ให้ไวขึ้น ตอนที่ 3 นะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากคือ ต้อง relax ตลอดเวลาตอนกด เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการกดใน speed ที่เร็วมาก และต้องการกดอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาที่นานๆ นั่นแปลว่าหากเมื่อใดก็ตามที่เราเกร็งเราก็จะเกิดอาการเมื่อยมือ และพอเมื่อยมือปุ๊บเราจะกดได้ไม่นาน เราก็จะต้องพัก เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกวิธีการกดให้ relax นะครับ คืออันดับแรกเรากดลงไปทีละตัว และเราจะต้องคิดในหัวตลอดเวลาว่าเรากดอย่างสบายๆทีละตัว ครับทีนี้ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งซ้อมเร็วนะครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มกดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะเริ่มเกร็งโดยไม่รู้ตัว พอเรากดไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มจำแล้ว มันก็จะสามารถกดได้ด้วยความรวดเร็ว และไม่เกร็งในที่สุดครับ